สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อดรนพดลอินนา วันนี้จะมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของคณิตศาสตร์ ความจริงคณิตศาสตร์เนี่ย คนก็บอกว่าเป็นวิชาที่ยากมาก แต่ด้วยประสบการณ์ของผมเอง ตั้งแต่เรียนมา ตั้งแต่ปริญญาตรีโทเอก ด้านวิศวกรรมศาสตร์ ก็ปรากฏว่าผมได้สะสมประสบการณ์มาพอสมควร ที่จะทำให้การอธิบาย คณิตศาสตร์กับผู้ที่สนใจในวิชานี้อย่างง่ายๆครับ เดี๋ยวลองมาดูเริ่มต้นนะครับ ว่าเราจะทำยังไงกันบ้าง ถ้าจะเรียนคณิตศาสตร์ให้ดี เราคงต้องเริ่มจากระบบตัวเลขก่อน ระบบตัวเลขทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ ถ้าเรารู้เรื่องของระบบตัวเลขทางคณิตศาสตร์ได้อย่างดีแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้กับคณิตศาสตร์อื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นแคลคูลัส พีชคณิตอะไรต่างๆนานาเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นลองตามผมมาสิครับว่า ระบบตัวเลขที่ถูกต้องและที่ดีนะครับ และจำง่ายๆสำหรับน้องๆหรือทุกคนที่สนใจนะครับ ลองมาดูครับว่าตัวเลขระบบตัวเลขเนี้ยเราจะเริ่มจากยังไงก่อน ผมบอกนะครับ ระบบตัวเลขเนี่ยมีอยู่หลายชนิดด้วยกัน แต่เราคงจะต้องเริ่มจากตัวเลขที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับ ในระบบตัวเลข นั่นก็คือว่า ตัวเลขที่เขาเรียกว่าหมายเลขธรรมชาตินะครับ ซึ่งภาษาภาษาไทยใช้ว่าหมายเลขธรรมชาติ แต่จริงๆแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้ ตัวเลขที่ว่า natural number ตัวย่อก็คือตัว n ในที่นี้นะครับคือตัว n ตัว n หรือว่าหมายเลขธรรมชาติของเราเนี่ยนะครับ natural number เนี่ย ก็คือตัวเลขที่เราสามารถนับได้ทั้งหมด ถ้าจะพูดถึงเส้นของตัวเลขที่ผมเขียนไว้เนี่ยนะครับ ตีเป็นเส้นตรงตัวเลขเนี่ย ทางขวานี่ไปแบบไม่มีที่ไม่มีจุดจบ ทางซ้ายก็ไปแบบไม่มีที่จุดจบนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลข หมายเลขธรรมชาติเนี่ยนะครับ ก็คือเริ่มนับตั้งแต่หนึ่งที่เรานับได้นะครับ สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ไปจนถึง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไปเรื่อยๆ นี่เขาเรียกว่าตัวเลข natural number แทนค่าด้วยตัว n หรือภาษาไทยเรียกว่าหมายเลขธรรมชาตินะครับ นี่คือระบบตัวเลขตัวที่หนึ่ง นี้ลองมาดูตัวเลขตัวที่สองนะครับ ก็คือตัวเลขทั้งหมด ภาษาอังกฤษใช้คำว่า whole number ตัวย่อก็คือ W whole number หรือตัวเลขทั้งหมดเนี่ยต่างจากหมายเลขธรรมชาติ ตรงที่ว่ามันเริ่มนับที่ศูนย์ นะครับ ตัวเลขศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่น้อยที่สุดของตัวเลขทั้งหมดคือเริ่มจากศูนย์ นะครับ ต่างจากหมายเลขธรรมชาติ คือหมายเลขธรรมชาติเริ่มต้นจากหนึ่งนั่นเอง เห็นไหมครับ มันต่างกันตรงนี้นะครับ ตัวอักษรตัวย่อคือ W นี่คือตัวเลขหมายเลขสอง ง่ายๆแค่นี้เอง ต่อมาเรามาดูตัวเลข ตัวที่สามนะครับในระบบตัวเลขนะครับที่เขาเรียกว่าจำนวนเต็ม ภาษาอังกฤษใช้คำว่า integer ใช้ตัวย่อว่า Z ตัว C หรือ Z นะครับ ซึ่งใน ตัวเลขที่หนึ่งที่สองนั่นนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองนั่นก็คือว่าอันแรกก็คือหมายเลขธรรมชาติเริ่มตัวที่น้อยที่สุดคือตัวนับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆต่อมาผมได้พูดถึงเรื่องของตัวเลขทั้งหมดซึ่งก็คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจำนวนเต็มจะต่างจากสองตัวเลขแรกนะที่ว่านั้นนะครับก็คือว่า มันเป็นได้ทั้งบวกและลบนะครับคือเริ่มทั้ง ในในที่นี้นะครับก็คือลบหนึ่งก็เป็นได้ลบสองก็เป็นได้ลบสามก็เป็นได้ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นจำนวนเต็มก็คือเป็นตั้งแต่ตัวลบ ต่างๆที่นับได้นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆนะครับนี่คือจำนวนเต็มหรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า integer ในระบบตัวเลขอันดับที่สี่ก็คือตัวเลขไม่ลงตัวและเหตุผลภาษาอังกฤษใช้คำว่า rational number ตัวย่อคือตัว Q ถ้าในระบบเส้นของตัวเลขเนี่ยนะครับเราแบ่ง ในเส้นตัวเลขเนี่ยตรงนี้แบ่งลงเป็นสามส่วนยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งส่วนสาม อันนี้ก็คือสองส่วนสาม เห็นไหมครับสองส่วนสามเนี่ยถ้าหารออกมาแล้วมันจะได้ ศูนย์จุดหกหกหก ไปเรื่อยๆเลย ไม่รู้จบนะครับ ตัวเลขที่เขาเรียกว่า rational number เนี่ยนะครับ ก็คือตัวเลขที่สามารถลงในเส้นของตัวเลขนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวที่หารกันเนี่ยนะครับเอา integer นะครับเอา integer เมื่อสักครู่เนี่ยคือจำนวนเต็มเนี่ยมาหารกันสองตัวเนี่ยแล้วหารกันลงตัว หรือไม่ลงตัวแต่ว่าตัวเลขมันจะซ้ำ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 กันเนี่ยไม่รู้จบเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า rational number หรือตัวเลขไม่ลงตัวและเหตุผลนะครับที่หารกันลงตัวยกตัวอย่างหนึ่งส่วนสองนี่ก็คือ ศูนย์จุดห้า อย่างนี้เป็นต้น หารไม่ลงตัวคือสองส่วนสามและ ศูนย์จุดหกเจ็ดเจ็ดหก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  ไปเรื่อยๆนะครับซ้ำกันไม่รู้จบอย่างนี้ก็เป็น rational number เหมือนกัน นะครับเป็นได้ทั้งบวกและลบนะครับอันนี้ก็เป็นศูนย์อันนี้นะครับนี่คือลบสองส่วนสามก็คือ ศูนย์จุดหกหกหก ไปเรื่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือ rational number ตัวอย่างในนี้เนี่ยนะครับเริ่มจะ ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆแต่ผมพยายามยกตัวอย่างให้มันง่ายๆเพื่อที่ ผู้เรียนเนี่ยนะครับจะได้จับอันดับที่ห้าคือตัวเลขที่ไม่มีเหตุผลภาษาอังกฤษเรียกว่า irrational number ใช้ตัวย่อว่าตัว J นะครับก็คือตัวเลขที่เมื่อเอา integer สองตัวมาหารกันแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าจุดหลังทศนิยมแล้วมันไม่ซ้ำกันยกตัวอย่างเช่นที่คนเขารู้กันทั่วไปในภาษาคณิตศาสตร์คือพาย นะครับก็คือยี่สิบสองส่วนเจ็ด หารกันแล้วเนี่ยนะครับมันจะได้ สามจุดหนึ่งสี่ สองแปด นะครับ ซึ่งไม่ซ้ำกันเลยเนี่ยนะครับตรงนี้ก็คือตัวเลขที่เขาเรียกว่า irrational number หรือ square root ต่างๆเช่น square root สองเท่ากับ หนึ่งจุด สี่หนึ่งสี่สองหนึ่ง หนึ่งสี่สองหนึ่ง แล้วก็ไปเรื่อยๆซึ่งไม่ซึ่งไม่ไม่ซ้ำกันนะครับอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น square root สอง square root สามเหล่านี้เรียกว่าเป็นตัวเลขที่ไม่มีเหตุผล irrational number หมายความว่าหลังจุดทศนิยมเนี่ยนะครับมันไม่ซ้ำกันเลย เลขในหมายเลขตัวเลขหมายเลขหกเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าตัวเลขจริงเรียกว่า real number ภาษาอังกฤษนะครับใช้ตัวย่อว่า R real number หรือตัวเลขจริงก็คือตัวเลขทั้งหมดที่ผมกล่าวมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ไม่ไม่ว่าจะเป็นหมายเลขธรรมชาติ เรื่องของตัวเลขทั้งหมด ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับซึ่งสามารถลงอยู่ในบนเส้นตัวเลขได้เนี่ย เขาเรียกว่าตัวเลข จริง ตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับในสารระบบตัวเลขก็คือตัวเลขสมมุติภาษาอังกฤษใช้คำว่า imaginary number ใช้ตัวย่อว่า C imaginary number เนี่ยนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็น ตัวเลขที่ไม่สามารถลงอยู่ในเส้นของตัวเลขได้มันลงอยู่แถวนี้ครับข้างบนเนี่ยหรืออยู่ข้างล่างเนี่ยสุดแล้วแต่ ยกตัวอย่างง่ายๆส่วนใหญ่นะครับเวลาออกข้อสอบหรือว่าเวลาเขาถามกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขสมมุติก็คือ square root ที่ติดลบเป็นต้น square root ลบสองอย่างเงี้ย หรือ square root ลบสามอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นตัวเลขสมมุติเป็นตัวเลขจินตนาการมันไม่สามารถหาค่าได้ เพราะฉะนั้นลง ตัวเลขเหล่านี้นะครับไม่สามารถลงอยู่บนเส้นตัวนี้ได้ เห็นไหมครับทั้งหมดทั้งตัวเลขทั้งเจ็ดแบบที่ผมได้นำเสนอมาเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอ่านไปโดยไม่ได้ทำความเข้าใจและใช้เส้นกราฟในการอธิบายเนี่ยครับมันจะจำยากมาก แต่ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่า ถ้าเราวาด แล้วก็ คิดตามผมไปก็จะเห็นว่า สารระบบของตัวเลขในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ง่ายๆครับจำง่ายเหลือเกิน ขอบคุณครับแล้วโปรดติดตามนะครับตอนต่อไปมันจะมีคณิตศาสตร์อื่นๆที่ผมจะพยายาม นำมาสรุปแล้วก็มีวิธีจดจำอย่างง่ายๆต่อไปครับ พบกันตอนต่อไปนะครับ